สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งกับสาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬา สาระบันเทิงวาไรตี้หลายท่านนะครับที่ได้รับชมการถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรเอเชีย คู่ระหว่างนครราชสีมาคิวมินซีวีซีพบกับกัวนิชคงจะรู้สึกทึ่งนะครับในฝีมือของลิเบโรตัวเล็กคนนี้นั่นคือโคโตเอะอิโนอูเอะ ผู้สร้างความประทับใจให้กับแฟนวอลเลย์บอลในสนามเป็นอย่างมาก แม้ว่าเธอจะมีความสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งถือว่าต่ำกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในวงการวอลเลย์บอล แต่ความสามารถและความเร็วของเธอในตำแหน่งลิเบโรนั้นโดดเด่นและไม่แพ้ใคร ในการแข่งขันที่ผ่านมาโคโตเอะได้ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงเวลาสำคัญ และแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้เล่นแนวรับที่แข็งแกร่งการขุดลูกการรับลูกเสิร์ฟและการเซฟลูกที่ใกล้จะเสียคะแนน เป็นสิ่งที่เธอทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยช่วยให้ทีมของเธอรักษาคะแนนสำคัญได้หลายครั้ง ในเกมที่เต็มไปด้วยความดุเดือดด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบหก ปีในวงการวอลเลย์บอล อิโนอูเอะได้มีโอกาสแข่งขันในลีกหลายประเทศ ทั้งในญี่ปุ่นโรมาเนียและไทย ซึ่งทำให้เธอมีประสบการณ์ที่หลากหลายและสามารถปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ การเข้าร่วมทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแฟนวอลเลย์บอลในประเทศไทยที่จะได้เห็นฝีมือของเธออย่างใกล้ชิด โคโตเอะไม่เพียงแต่ผู้เล่นที่มีทักษะการรับที่ยอดเยี่ยมแต่ยังมีความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วและมีความมุ่งมั่นในทุกจังหวะของเกม ทำให้เพื่อนร่วมทีมสามารถทำเกมรุกต่อไปได้อย่างราบรื่น การเคลื่อนที่ในสนามของเธอเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นทุกครั้งที่ลูกบอลมาทางเธอเธอสามารถรับลูกได้อย่างแม่นยำ และในหลายครั้งก็ยังสามารถเซฟลูก ที่ดูเหมือนจะเสียคะแนนให้กลายเป็นโอกาสในการทำแต้มของทีมการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพของโคโตเอะ ทำให้เธอเป็นหนึ่งในลิเบโรที่มีชื่อเสียง ในวงการวอลเลย์บอลเส้นทางอาชีพของโคโตเอะเริ่มต้นในปี สองพันหกทับสองพันเจ็ด ถึง สองพันแปดทับสองพันเก้า เธอเล่นในระดับโรงเรียนมัธยมที่ทาจิบานะเกียวโตประเทศญี่ปุ่น โดยเธอได้มีส่วนช่วยให้ทีมชนะการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงในเทศกาลกีฬาแห่งประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่จะเริ่มต้นในลีกอาชีพกับทีม เจ ที มาเวลัสในปี สองพันแปด ซึ่งเป็นทีมที่มีชื่อเสียงในลีกของญี่ปุ่น โดยโคโตเอะอยู่กับทีมนี้นานถึง สิบ ปี ก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับทีม ซี เอส เอ็ม บูคาเรสต์ของโรมาเนียในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า และทีมในลีกญี่ปุ่นอย่างเดนโซในฤดูกาล สองพันสิบเก้าทับสองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบทับสองพันยี่สิบเอ็ด รวมไปถึง เอ็น อี ซี Red Rocket ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม ในฤดูกาลปัจจุบัน สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ โคโตเอะกำลังลงเล่นให้กับนครราชสีมาคิวมินซีวีซี และในฤดูกาลต่อไปนะครับ เธอจะย้ายไปเล่นให้กับทีม Love Austin ในลีกของอเมริกา ซึ่งถือเป็นการเปิดเส้นทางใหม่ในอาชีพของเธอ การแข่งขันกับผู้เล่นจากทั่วโลกในลีกนี้ จะทำให้เธอได้พัฒนาฝีมือ และเพิ่มประสบการณ์ในการแข่งขัน ความสามารถและความทุ่มเทของโคโตเอะ จะยังคงเป็นปัจจัยสำคัญในการพาทีมที่เธอร่วมอยู่ไปสู่ชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ทุกที่ที่เธอลงเล่น โคโตเอะ อิโนอูเอะ ยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในลิเบโรที่ดีที่สุดในวงการวอลเลย์บอล โดยเฉพาะในด้านทักษะการเล่นเกมรับ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของทีมที่เธอลงเล่น ด้วยความมุ่งมั่นและการทำงานหนัก โคโตเอะจึงเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้เล่นรุ่นใหม่ที่ต้องการทำตามความฝันในวงการวอลเลย์บอล ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหน หรือในการแข่งขันระดับใด เธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความพยายามและความทุ่มเทจะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน มาถึงข่าวที่สองนะครับ ทีมชาติลิเบียนะครับ ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อฟีฟ่า ภายหลังจากเกิดความไม่พอใจในผลการแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเกมที่อิหร่านนะครับ สามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้ลิเบีย ซึ่งจบอันดับสามของกลุ่ม ต้องตกรอบอย่างเจ็บปวด เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถเข้าสู่รอบถัดไปได้ ลิเบียได้กล่าวหาทั้งอิหร่านและฝรั่งเศสนะครับ ว่ามีการสมรู้ร่วมคิดในการล็อกผลการแข่งขันเพื่อประโยชน์ส่วนตัว โดยมีการตั้งข้อสงสัยว่าเกมดังกล่าวนะครับ อาจถูกจัดฉากขึ้น เพื่อให้ทั้งสองทีมนะครับ ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ โดยไม่คำนึงถึงความเป็นธรรมในกีฬา ทางด้านกุนซือลิเบียนะครับ RicardoEnriquez ได้แสดงความคิดเห็นอย่างรุนแรงต่อพฤติกรรมนี้ โดยเขาระบุว่าเป็นการขาดความเป็นมืออาชีพ และเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของวงการกีฬาอย่างร้ายแรง หากฟีฟ่านะครับพบว่าข้อกล่าวหานี้มีมูลความจริง อาจส่งผลให้ทั้งอิหร่านและฝรั่งเศสถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ทีมชาติลิเบียได้รับสิทธิ์เข้าสู่รอบต่อไป การดำเนินการสอบสวนของฟีฟ่าจะต้องมีความละเอียดรอบคอบเพื่อให้สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะในวงการกีฬาที่ความซื่อสัตย์และความยุติธรรมเป็นสิ่งสำคัญการร้องเรียนของลิเบียสร้างความตื่นเต้นและความสนใจในวงการฟุตซอลโดยมีการตั้งคำถามว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลต่อการแข่งขันในอนาคตอย่างไรความเป็นไปได้ที่ทีมที่เกี่ยวข้องจะต้องเผชิญกับบทลงโทษจากฟีฟ่าจะมีผลกระทบต่อการเตรียมทีมและความพร้อมของพวกเขาสำหรับการแข่งขันในระดับนานาชาติในอนาคต ในขณะเดียวกันแฟนกีฬาและนักวิเคราะห์ต่างจับตามองผลการสอบสวนนี้อย่างใกล้ชิดเพราะนอกจากจะเป็นการแก้ไขความไม่เป็นธรรมในสนามแล้วยังอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวทางการจัดการแข่งขันฟุตซอลโลกในอนาคตอีกด้วยการเรียกร้องให้มีความโปร่งใสและความยุติธรรมในการแข่งขันถือเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อให้วงการกีฬายังคงเป็นที่พึ่งพิงและเชื่อถือได้สำหรับผู้ชมและนักกีฬาในระดับนานาชาติ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องของเราท่านผู้ชมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ